สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้เทคนิคดีๆสำหรับมือใหม่ หัดปลูกต้นทุเรียนเล็กให้โตเร็วนะครับทุกคน ปลูกแบบไหนให้ต้นทุเรียนเล็กของเราแตกยอดดีและก็โตเร็วนะครับทุกคน เรามาแชร์ประสบการณ์ ก็คือสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มหัดปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน จะเป็นต้นทุเรียนเล็กเนาะที่เราปลูกไว้นะครับ ถ้าอยากจะให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วแล้วก็แตกยอดดี เราจำเป็นต้องดูแลรักษานะครับทุกคน แล้วก็วิธีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยต่างๆนะครับทุกคน เราต้องใส่ให้ถูกวิธี อย่างเช่น ถ้าสำหรับมือใหม่ที่ปลูกต้นทุเรียนเล็ก ก็คือในช่วงแรกๆที่เราทำการปลูกต้นทุเรียนเล็กนะครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องทำการใส่ปุ๋ยหรือว่าฝุ่นอะไรนะครับทุกคน ก็คือเราต้องรดน้ำบ่อยๆ ให้ผ่านไปประมาณ 3 สัปดาห์หา 1 เดือน ต่อจากนั้นเราก็สังเกตดูเลยนะครับ ว่าต้นทุเรียนเล็กของเราเริ่มแตกยอดหรือเปล่า ถ้าหากว่าต้นทุเรียนเล็กของเราเริ่มมีการแตกยอดแบบนี้ นั่นก็แสดงว่าต้นทุเรียนเล็กของเรามีการเดินรากแล้วนะครับทุกคน ก็คือรากต้นทุเรียนของเรามีการเดิน เราจำเป็นต้องทำการใส่ฝุ่นได้เลยนะครับทุกคน ถ้าหากว่าผ่านไปประมาณ 3 สัปดาห์หา 1 เดือน ต้นทุเรียนเล็กมีการเดินรากนะครับทุกคน มีการแตกยอดแบบนี้ เราก็สามารถทำการใส่ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยได้เลย ก็อย่างเช่นนะครับทุกคน ในการใส่ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยก็แล้วแต่นะครับสำหรับบางคนก็จะชอบเน้นแบบฝุ่นอินทรีย์ หรือว่าบางคนก็จะเน้นแบบปุ๋ยนะครับ ถ้าสำหรับฝุ่นอินทรีย์นะครับทุกคนเราก็ทำการใส่ได้เลย เมื่อสังเกตเห็นว่าต้นทุเรียนเล็กมีการแตกยอด เราก็ทำการใส่ฝุ่น อย่างเช่นต้นนี้ผมก็จะเน้นแบบฝุ่นทางดิน ฝุ่นอินทรีย์เป็นหลักนะครับทุกคน ก็อย่างเช่นจะทำการใส่ฝุ่นจำพวกฝุ่นหมักนะครับทุกคน อย่างเช่น เศษใบไม้ที่ทำการหมักกับขี้วัว จะเป็นฝุ่นหมักไปแล้วนะครับทุกคนเราสามารถนำมาใส่ต้นทุเรียนได้เลย แล้วก็เศษใบไม้ต่างๆ ที่ได้จากการเผานะครับทุกคนก็จะเป็นเถ้าถ่านแบบนี้ เราก็สามารถนำเอามาใส่ให้แก่ต้นทุเรียนเล็กของเรา เมื่อ1 เดือนผ่านไปนะครับทุกคน ซึ่งในการใส่ฝุ่นก็เราจะใส่ 3 สัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งหา 1 เดือนต่อครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าสำหรับใครที่เน้นเป็นปุ๋ย ก็สามารถใส่จำพวกปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 เราสามารถใส่ในปริมาณที่พอดีนะครับทุกคน ก็จะทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเราแตกยอดแบบนี้แล้วก็โตเร็ว ใบเขียวนะครับทุกคน นี่ก็คือเทคนิคนะครับทุกคน เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะที่มาแบ่งปันความรู้นะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ปลูกต้นทุเรียนเล็ก อยากจะให้ต้นทุเรียนของเราเริ่มแตกยอดนะครับ แตกยอดดีใบสวยโตเร็ว ก็สามารถนำเอาเทคนิคนะครับทุกคน ลองเอาไปใช้ดูนะครับ และในการดูแลรักษาการรดน้ำนะครับ เราก็ทำการรดน้ำบ่อยๆนะครับทุกคน 2 วันต่อครั้งหนึ่ง ถ้าหากในช่วงหน้าแล้งนะครับ ถ้าหากในช่วงหน้าฝนเราก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำนะครับทุกคน เราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ในการดูแลรักษาการให้ฝุ่นให้ปุ๋ยต้นทุเรียนของเรา ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ